มาแล้วครับผู้รับเหมารายใหญ่ครับ โน่นมืดมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้หมอตาล เราคิดว่ารอดไหม โอ้นกอะไรบินมานะ นกอะไร ฮะ รอดไหม
น่าจะรอด
น่าจะรอดวะ
ครับ
อะไรรอดอะไร ฮะ รอดอะไร
วันนี้ฝนน่าจะไม่ตก
น่าจะไม่ตกอะไรหนูมืดมาแล้วนะ
ก็เหมือนเมื่อวานนี้
นี่
ฟ้ามืดมาสักพักโลก
แต่วันนี้แดดร้อนจริงครับ เดี๋ยวพาไป สอบถามดูหมอตาลหน่อยเมื่อวานเขาได้นกอะไรมา เขาไปล่อมายังไงครับ ได้มาผัดกินเมื่อเช้าผัดเผ็ดกะเพรา ไปกี่เที่ยวแล้ว15ใครคิวแรก
ถุง
ทงบ่ เมื่อวานได้นกอะไรมา
นกตูม
ฮะ
นกตูม
ตรงไหน
ตรงนี้ต้นตาลน้อยเนี่ย
ยะ เอ็งทำอะไรได้
ใช้บลูทูธต่อมาแล้วก็หนังติดยิง
นี่ ตอนไหน
ตอนค่ำแล้วตรงนี้ตอน ทำรถต่อ
ยิงครั้งเดียวเลยนะ
ทีเดียว
ที่มือแต่ว่า
ฟลุก
โอ้ ตัวใหญ่ไหม
กระทะเนี่ยพอดีอะผัดไป
ยี่
ผัดเผ็ดก็ผัดกะเพรา
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยบ่
มันก็ไม่ใหญ่หรอกเต่า
มันดีไหม
มัน
มันบ่ มีหนังสติ๊กไหนดูหนังสติ๊กหน่อยดิ ฝีมือ <laughs> นี่นะ
นี่แหละ
โอ้ ไม่ธรรมดาเว้ย
เอาบลูทูธไปตั้งแล้ว
นัดเดียวเลยนะ
เดียวแล้วตายเลย
โอ้ เอาไปตั้งไว้
เอาบลูทูธไปตั้งไว้
แล้วทำไมรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ก็มันร้องไงมันร้องก่อน
อ๋อ
กำลังซ่อมรถอยู่แล้วมันร้องตรงต้นไม้ใหญ่นั่นแหละ
บ่
แล้วก็เลยเอาบลูทูธไปตั้งตรงต้นตาลน้อยนั่น
แล้วลบอยู่ตรงไหน
ล้มในพุ่มนั่นแหละในกองเศษไม้นั่นแหละ
อ๋อ
มันก็บินมามันบินมาลงใกล้ๆแล้วมันขึ้นไปเตะบลูทูธนี่แหละ
นี่
เตะบลูทูธนี่กลิ้งเลย
เตะไว้นะ
ใช่มันตัวเตะเลยเตะบลูทูธนี่กลิ้งเลยแต่ผมก็ยิงเลยเรียบร้อย
<laughs> ยี่ แน่นอนเหรอวะ
เมื่อเช้ามันมาอีกเหมือนกันตรงนี้แหละ
ไม่เช้านะ
แต่มันมามันบังต้นไม้ยิงไม่ได้ไปซ้ำ เมื่อเช้าได้ยินเสียงร้องแต่เช้าเลยก็เลยเอา
ภาษาเขมรเรียกว่าตะลมเนาะ
ตลบ
ตะลม ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนกอะไร
นกตู
นกตูม มันใหญ่เท่าเป็ดน้ำไหม
เท่ากันเลย
บ่ โอ้ โอ้แน่นอนนะยิงได้เฉย ยังมันยิงแม่นเติบด้วยนี่ ใช้ลูกอะไร
หินเหรอ
ลูกรังนะ
ใช่
โดนตรงไหนมัน
ตรงนี้ตรงหัวใจพอดีเลย
บ่
ตายเลย
โอ้
มันวิ่งไปวิ่งเข้าไปตรงใกล้ผมนั่งพอดีเลยมันก็เลยจับได้ว่ามันตายของมันเองเลย
อ๋อ
ผมเลือดมันออกข้างใน
แน่นอนแน่นอน จะรอดไหมวันนี้คิดว่ารอดไหม
ไหน
นู่นนะฝนนะ
ตกไม่หนักหรอกตกผ่าน คืนอย่างเสียวเนาะบุ้มบัมบุ้มบัม
อันนี้ซื้อมาวะนี่
เขาทำกับโรงเกลืองโรงดิดทำอยู่กรุงเทพนู้น นานแล้ว
อ๋อนานแล้ว
นานแล้ว
ได้ผัดกะเพราเลยวะ พอดีเลย กะเพราก็มีอยู่ข้างๆเลย
ไอ้ถุงก็มี
จานชูขับได้ยังไงงึกงัก รถผมดู เหมือนรถพิการเลย
มันเป็นอะไร
ไม่รู้น่าจะใส่อะไรผิดสักอย่างนี่แหละ
ฉันต้องจูนใหม่ป่ะ
แต่ช่างวินก็มาทำให้โทรบอกมาอยู่บุรีรัมย์ไหม
มาไหม
กำลังทำมากทีจะเสร็จแล้ว นี่เอารถไถมาลูบก็ไม่ได้แล้วเนาะ
เขาดอก
นั่นแหละ ลูบไม่เข้าหรอก ไถก็ไม่เข้าเนาะ
อะไรไม่เขาดอกรถเหยียบปานนี้แหละดินมันเปียกๆด้วยนะมันเลยแน่นเลย
ดินนี่ก็แน่นดีเลยดินนานี่ ระยะนี้วิ่งพอดีเลย4 คัน ต่อไปก็เทตรงนี้
ไอ้ครูด้วยนะ
ที่ขาดเนี่ย คราวนี้ต้องระวังแล้วทีนี้
เสียขาอย่างเดียวเลย
<laughs> มาเร่ง
เอ้าไอ้ไฟท้ายนั่นไปไหน
ไหน
ไอ้ไฟท้ายสไลด์นั่นน่ะ
อะไรไหน
ไอ้ที่เป็นรีดรีดเนี่ยรถคันไหน
ฮีโรกี้
มาโรกี้เลยเนาะโอ้หลงกันเองนั่นไปเลยเดี๋ยวเนาะ ผมนึกว่าคันนี้เลย
<coughs> สภาพกับวงกระบะยังสวยเลยกันนี้เนาะ
สวยเลย ยังดูดีเลย
วิ่งงานนี้ก็ไม่ได้ค่าเผาข้างขึ้นหรอก งานนี้ ต้องได้อย่างน้อย200เที่ยวนั่นน่ะ200เที่ยว ถึงจะได้
เท่าไหร่4,000 กว่า
ไหน
ค่าข้าง
4,800น้ำมันอีก น้ำมัน400-500 5,000กว่า 5,500 <coughs> นี่ที่ถอดใส่เอง ถ้าจ้างช่างมาประมาณ
จะฟังช่าง
1,500 มั้งเนาะ
นั่นแหละ อาชีพเนี่ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มันติดรากไม้มันไม่งับ
แล้วไอ้นกเป็ดน้ำอ่ะถ้าเราต่อมันจะมาไหม
มาแต่มันต้องใส่ตะข่าย
นี่ ยิงไม่ได้
มันก่อนจะลงมันวนอยู่นั่นแหละมันเห็นเราก่อนเราต้องทำซุ้ม
นี่ อ๋อมันตามันดีกว่าป่ะ
ใช่มันต้องทำซุ้มปิดไว้แล้วก็เอาปืนยิง
แล้วไอ้นั่นแหละไอ้นกอะไรนะไก่เหมือนตื้อสเดยเฮ้ย
ไอ้นกกวักนะ
นกกวักอ่ะ
นกไก่นา
อันนั้นล่อมันมาเหมือนกันไหม
มามันมีเสียงต่อทุกนกแหละ
อ๋อ แสดงว่าไอ้นกอะไรนกกกป่ะ
ไหน
ไอ้ที่ว่ายิงได้เมื่อวานอะ
นกตูม
นกตูมนี่แสดงว่ามันไม่ค่อยมีไหวพริบเท่าไหร่
มันเป็นฤดูมันในต้นฤดูเนี้ยเป็นฤดูมันผสมพันธุ์ไงมันห้าว
อ่า
เวลาเราต่อเงี้ยมันก็กลัวไปแย่งถิ่นแย่งตัวเมียมันไงมันก็บินมา
อ๋อ เนี่ย
มันมาขู่จะตีกันเนี่ย
เออ แสดงว่ามันไม่ค่อยมีไหวพริบในการมองเห็นคนเท่าไหร่เนาะ เออ
แอบอยู่ก็ตั้งบลูทูธไว้ฝั่งหนึ่งไงมันก็เพ่งไปหาแต่เสียงนั่นแหละ มันไม่ได้สนเราอยู่ด้านนอกหรอก
อ๋อ เออ
มันเพ่งมันใจใหญ่ไงมันไม่เคยเป็นคนต่อ มันได้ยินตัวแปลกๆมาเงี้ยเป็นบลูทูธไงมันก็วิ่งมาหาเร็วๆอย่างเร็ว
อ๋อ อืม อืม
หลับหูหลับตามาเลย มาถึงเตะบลูทูธดังป๊อกเลย
บ่
กิ้ง มันก็ยังเอา
<laughs>
มันไม่รู้เป็นบลูทูธบ่ดำปืดอยู่ตั้งไว้คนโลโอ้โห
เตะบลูทูธเลยนะ
บลูทูธกลิ้งลงไปหาน้ำเลยแต่ไม่ถึงน้ำ ผมก็งงอะผมก็เลยยิงเลย
โอ้แน่นอนเลยว่าเว้ย น่าจะถ่ายคลิปไว้หน่อยเนาะ
ปกติเขาเอาตัวสตาร์ฟไปเอาตัวมันสตาร์ฟ
อืม
ให้แข็งๆให้ท่ายืนมันนะ
เออ
นั่นแหละเขาเอาเป็นนกต่อนั่นแล้วก็เอาบลูทูธตั้งใกล้ๆติดไว้ต้องเป็นอย่างนั้นแต่อันนี้ตั้งบลูทูธล้วนๆเลยไม่มีอะไรเลยมันวิ่งมาเตะบลูทูธเฉยเลย
อ๋อ อ๋อ เอาไอ้นกยางป่ะ
นกจริงนี่แหละแต่เขาฉีดสตาร์ฟไว้ให้มันแข็งให้ไม่ให้เน่าอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันก็เป็นนกจริงเลยตัวละ500 500ได้ไหม จริง
ไม่ได้เอาไอ้โชคไปมัดไว้เนาะ ฮะเอาไอ้โชคไปมัดไว้แล้วก็เอาบลูทูธไปใส่เนาะ
ไม่กล้ามาโลกตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
<laughs> ไฟจะเต็มแล้ว
เอาแค่นั้นใช่ไหมระดับมันนะ
แค่นั้นแหละ อู้สูบน้ำนี่ว่ากี่วันนี่
น้ำอย่างลึกผมมุดลงไม่ถึงพื้นซ้ำ
นี่นะ
นั่นแหละ พื้นปูนผมลงไม่ถึงเลย ขึ้นลงอ่ามไม่ถึงเลย
ไม่ถึงเลยบ่
ไม่ถึงแล้วไม่กล้าลงไปต่อขึ้นมาคืน
อู้
อย่างลึกเนาะ น้ำอย่างเยอะ
4 เมตรเหรอ
สูสีอ่ะ ประมาณ3 เมตรกว่า
สร้างเครื่องสูบสี่หัว2 วันน่าจะบกมั้ย4 เครื่อง
ไม่แห้งดอก
ฮะ
ไม่แห้งดอก2 วัน
ไม่แห้งบ่
3 วัน 4 วันเนาะ ไม่แน่หรอกถ้าสูบท่อใหญ่หน่อย
4 เครื่องไง
นั่นแหละถ้าหน้า6ขึ้นไปหน้าถ้าหน้า8โอเค
หน้า 6อ่ะ เอาชี้หน้าไหมชี้หน้าอีกยะ
อ๋อ นึกว่าแต่เสร็จ
ตะตุงมาชี้หน้าอีกเดี๋ยว ตามกรีนสงสัยจอดแล้วมั้ง
หมดงานแล้ว
นี่หินเนี่ยต้องตักวางเบาๆนี่ ต้องไปทอยนู่นมาประมาณ
เอาไม่เข้านะตัด
10 รถ ใช่โอ้อยู่วางตรงรถยางหุ่น ตักเอามาเทนี่
ดูเทออกเทลงไหลลงน้ำเยอะแยะเลย
นี่
<laughs> ดูแบบไหลลงไปถึงพื้นนู่น เทเมื่อเช้า
พอมาเมื่อเช้าป่ะ
ครับ
เนี่ยครับการถอยเนี่ยบ่อยคาดเลยถ้าเราเหยียบคาดอ่ะ มันไหลเลยฟลูฟลูเลย
ใช่
โอ้เรียบร้อย
ลงมาใช่ไหม
เที่ยงหรือยัง โอ้เกือบแล้วเกือบเที่ยงแล้วครับ เต็มตรงนี้พอดีแหละพักเที่ยง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มันมีตาลอ่อนไหมนี่ตาลโลกอ่ะ
ไม่รู้ดูไม่เป็น